ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
สาวรรณสาทองวิเศษ อดีตรองอันดับ 2 Miss Thailand World ปี 2540 ที่ก้าวเข้าสู่วงการด้วยการเป็นนักแสดง และนางแบบที่สวยเซ็กซี่ตลอดกาล วันนี้เธอควงแฟนหนุ่มรุ่นน้อง ที่ดีกรีระดับพระเอกลิเก อย่างอาร์ตรณชัย มาเผยถึงเหตุผลว่าเพราะอะไรแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้ถึงกล้าเริ่มต้นรักครั้งใหม่ เดินเกมจีบแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดแซ่บต้องเข้าทางไหนให้ได้ใจเธอ
ลูกค่ะ
ถ้าเรารักแม่เขาได้อะเราต้องรักลูกเขาให้ไม่ต่างจากแม่เขาไง
ไม่ว่าเธอจะผ่านอะไรมา ผมก็ไม่แคร์กับเรื่องในอดีต
ก็เราถูกชะตากับเขาสุดท้ายมันคือความสุข
เธอต้องเลือกเรา เพราะเราอะเป็นรุ่น Limited Edition
จับได้ว่าคนดีถอยรถใหม่ให้นักศึกษาสาวสุด X เอาคืนวิธีไหนให้หายแค้นพี่
อีนั่นบ้านอยู่ไหน
สมมุติอยู่นะพี่นะ สมมุตินะ
เอาสมมุติเหรอ
สมมุติ
นักศึกษายังไงเอาเป็นนักศึกษา น้องถ้าอยู่กับพี่คนนี้7 ปีเปลี่ยนรถ20 คันนะไหวเหรอ
เคยหรือไม่เคยทะเลาะกันทีไรเธอใช้คำพูดแทงใจใส่ฉันทุกที
ไม่ค่ะ
แล้วเวลาโมโห
โกรธสุดๆของพี่เลยหันไปพูดว่า
ที่รักอะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ feel นี้แค่นี้คือเราก็รู้แล้วคือ
จริงเหรอเราใช้เสียงแบบนั้นเหรอ
จะให้พูดความจริงจะให้พูดความจริง
มันเป็นความโชคดีของแม่ม่ายลูกติดคนหนึ่ง ชีวิตผ่านมา7 ปี โชคดีสุดๆ ที่ได้เจอผู้ชายคนนี้
ผมเป็นคนที่ไม่มองอดีต คือเรามองปัจจุบันเรามองว่าวันนี้เราคบเขาเพราะอะไรมันคือความสุขไงสุดท้ายมันคือความสุข
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ